อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับตำน้ำพริกอ่องทานกันนะครับนะครับ กับข้าวคนเหนือเด้อครับ วันนี้ตำน้ำพริกอ่อง มาเด้อมาเด้อมาทานตำน้ำพริกอ่องด้วยกันครับนะครับโอเคครับ เรามาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับหมูสับนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับพริกแห้งนี่ผมเอาไปแช่น้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตำกันง่ายๆเลยนะครับให้ละเอียดง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นคนอร์หนึ่งก้อนนะครับ กระเทียมแล้วก็เกลือป่นนะครับ ส่วน ผักกับแล้วก็จะมีก็นี่นะครับ หัวผักกาดขาวนะครับนะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศ แตงกวาต้นหอมผักชีนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส รสดีน้ำปลานะครับ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะครับ เราก็ไปเริ่มตำกันเลยนะครับนะครับไปครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่มตำพริกกันเลยนะครับ นะครับขั้นแรกก็ตำพริกแห้งก่อนนะครับพริกแห้งแช่น้ำนะครับ ตำเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับนะครับ ครับแล้วนะครับตำ พริกแห้งได้ละเอียดประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ นี่ครับ เมื่อกี้ลืมบอกมี หอมแดงหอมแดงซอยด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับขออภัยด้วยนะครับนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็รากผักชีนะครับใส่ลงไปเลย ตำต่อครับ โอเคครับก็ตำละเอียดแล้วนะครับต่อไปเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยครับนะครับ ขั้นแรกครับเกลือป่นนะครับหนึ่งช้อนเล็กนะครับนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ผงชูรสนะครับสองช้อนเล็กนะครับนะครับ ต่อไปก็เป็นรสดีนะครับ สามช้อนเล็กนะครับ แล้วก็นี่ครับ คนอนะครับหนึ่งก้อนครับขออนุญาตใช้มือเลยเด้อ โอเคครับเรามาตำให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากด้วยเด้อครับ โอเคครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเอามะเขือเทศครับใส่ลงไปเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาทานน้ำพริกอ่อง ด้วยกันครับ เผ็ดๆแซ่บๆเลยครับนะครับ อาหารเหนือ วันนี้ ตำต่อครับ ตำให้มะเขือเทศละเอียดละเอียดเลยนะครับ โอเคครับนะครับก็ ตำละเอียดประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เอาหมูสับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาตำนะครับ ตำให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับ ตำคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปผัดกันต่อนะครับไปครับเราไปผัดกันเลยครับ โอเคครับนะครับน้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับแล้วก็มามาผัดกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หมูสับเราสุกเลยนะครับ ใช้ไฟแรงได้นะครับนะครับ แต่ว่าก็ต้อง คนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับนะครับผัดก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นน้ำล้างครกนี่แหละครับ น้ำต้มสุกแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับนะครับมาเด้อมาเด้อมาทาน ตำน้ำพริกอ่อง ด้วยกันครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับนะครับ ก็จะปล่อยให้ มันเดือดก่อนนะครับ ให้หมูมันสุกดีๆเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับนะครับใกล้จะสุกแล้วครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับมาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับนะครับ แซ่บๆเลยเด้อ โอเคครับผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วก็มาตักใส่ถ้วยไปทานกันเลยนะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาครับเดี๋ยวก็เอาต้นหอมผักชีโรยหน้าอีกรอบนึงนะครับไปครับ โอเคครับนะครับ น้ำพริกอ่องผมก็พร้อมขึ้นโต๊ะนะครับพร้อมทานนะครับนะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะครับ โอเคครับพร้อมเสิร์ฟนะครับมาครับมาทานด้วยกันเด้อครับนะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ นี่ครับพริกแตงกวาต้นหอม ผักชีนะครับมากลับเลยนะครับแล้วก็ กะหล่ำขาวนะครับ ผักมีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้นะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อครับนะนะครับตำน้ำพริกอ่อง ทางเหนือนะครับอาหารเหนือนะครับ ลำๆเลยเด้อพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับนะครับฝากไว้เด้อครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยเด้อครับ จะได้แจ้งเตือนได้ชมคลิป ก่อนใครนะครับนะครับ ฝากไว้เด้อ มาเด้อมาเด้อ ตำน้ำพริกอ่อง ลำๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะขอตัวไปทานก่อนนะครับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.